สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอ Development robot control software using raspberry pi นะครับ โดยมี Organize หรือ Advisor เป็นอาจารย์เกียรติณรงค์ทองประเสริฐนะครับ และสมาชิกโปรเจกต์มีผม นาย Jintawat P. แสงหิรัญ รหัส 64015020 ครับ โดยโปรแกรมที่ผมจะสร้างขึ้นมานะครับ จะเป็นการใช้ภาษา Python เขียนด้วย PyQt5 เพื่อออกมาเป็นหน้าอินเทอร์เฟซและโปรแกรม โดยที่โปรแกรมนี้ครับ มันจะมีฟังก์ชันง่ายๆ เพื่อสร้างสคริปต์ขึ้นมา แล้วสคริปต์ตัวนี้ครับ มันจะเป็นสคริปต์ที่เป็น ROS 2 Humble ครับ เพื่อเอาไปรันบน Raspberry Pi เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวโปรแกรมที่ผมทำขึ้นมานะครับ โดยตัวโปรแกรมที่ผมทำขึ้นมานะครับ มันก็คือโปรแกรมนี้ครับ ซึ่งตัวโปรแกรมนะครับ สิ่งที่โปรแกรมนี้สร้างขึ้นมาก็คือจะเป็นหน้าคล้ายๆกับการต่อจิ๊กซอว์ครับ อย่างเช่นว่าอันนี้ variable ใช่ไหมครับ สมมุติผมกด create อ่ะ มันก็จะให้สร้างตัวแปรขึ้นมาเป็นตัวแปร local หรือตัวแปร global อะไรอย่างนี้ครับ เหมือนเราเขียนโค้ดธรรมดาเลย อย่างอันนี้ก็ condition นะครับ ก็คือเมื่อเรากด if มันก็จะมีตัวนี้ขึ้นมา เราก็จะเอาบล็อกมาวางๆต่อกันนี่ครับ ก็จะมีพวก try except ให้เอามาวางต่อกันได้ครับ มี loop มี map มี node แล้วก็เราสามารถที่จะ import ไฟล์ขึ้นมาจากตรงนี้ได้ครับ สามารถเซฟไฟล์ได้ แล้วก็เมื่อกด run ตัวนี้ครับ มันจะทำให้ตัวบอร์ด Raspberry Pi อ่ะรันสคริปต์ที่ได้สร้างขึ้นมาจากตรงนี้ครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ